สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมา แยกลูกไม้นะครับพอดีซื้อลูกไม้ซื้อเมล็ด มา ปลูก ตอนนี้โตแล้ว เดี๋ยวจะมาแยกใส่กระถางนะครับ ให้ดู ลูกไม้ อันนี้ ไม้เมล็ดนะครับ โตขึ้นเยอะ นี่เขียนไว้ผมซื้อมาเขาบอก พ่อเป็นต้นนินเอกแม่เป็นลูกไม้สีชมพู อันนี้ผมเริ่มเพาะตั้งแต่วันที่31เดือน5นะครับ นี่ก็ เดือนกว่า เดือนครึ่งแล้วอันนี้วันที่20กรกฎาคมก็เดือนกับ1เดือนกับ20วัน เรามาลองแกะดูเลย ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีอยู่ซื้อมา20เมล็ด ขึ้น น่าจะขึ้นเกือบทุกเมล็ดนะครับ ต้องลองนับต้นดู เคยนับคร่าวๆประมาณ78โอเค เปิดดูเลย อะไรนี่กี่ต้นนี่ เดี๋ยวนับก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ไม่มีไหม 17เดี๋ยวแยกเป็นกระถาง <laughs> เดี๋ยว ให้มันค่อยมาดูดีกว่านะครับ ครับ หลังจากแยกมาแล้วนะครับ ก็นับได้14ต้น และที่ยังอยู่ใน ที่ยังไม่ได้แยกออกมาอีก5ต้นรวมทั้งหมด19ต้นอัตราการงอกก็เกือบ 100% 99% เลยนะ1นี่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ต้น เอาไว้ในตู้นะครับ14ต้น <coughs> เศรษฐีพันล้านหลุนด่างไม่ด่างแล้วนะครับ นานแล้ว <laughs> นางไหม นางไหม นี่ ประพันธ์ภาษา ต้นเล็กเพิ่งจะ ซื้อมานะครับ ในพระนคร อันนี้ โกนอิมนะครับ มีฮองเฮา ปีกกินนารียังเล็กอยู่แยกออกมาจากต้นแม่ มันก็เป็นไม้พื้นๆนี่จอมทัพเพิ่งซื้อมานะครับ ตู้ไม่มีอะไรมากมีแต่ไม้พื้นๆบ้าน บ้านๆทั้งนั้น ไก่ราชาวดี เพิ่งขึ้นมา นี่ลูกไก่ตัวงาม เพิ่งแยกออกมาไม่นานครับ นี่ไว้นอกตู้ มีร่อนทอง ดอกไม้ป่าก้านดำไก่แก้วตัวงาม โอ้ <coughs> มีบางส่วนที่ลงดินนะครับ ริมริมนู่นเลย ลงดินไปเลยนะครับ ก็สาวน้อยปะแป้ง แล้วก็นกกระทา นี่ก็ลูกไม้ป่าก้านดำพวกนี้ลงดินไปเลยนะครับเนี่ย แบ็กเมจิก นนนะ มีฟาโรลูกฟาโร ยังไม่ได้แยกเลยลูกฟาโรมีเพียบ ไก่ราชาวดี โอ้น้ำแห้งยังไม่ได้เติม ไก่แก้วตัวงาม เสน่ห์จันทร์ปลูกยากมากครับ ตายจะตาย เป๊ะ เสน่ห์จันทร์ต้นนี้สวยอยู่ต้นเดียวที่ปลูกมาออกสองต้น อีกโกเมนอีกต้น ครับ วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ